สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ป้าแมงกำลัง จะลงมาเอาอาหารให้ปลาค่ะ ก็เลยให้ชมบรรยากาศข้าว ข้าวขึ้นไม่หมดหรอกค่ะ ปีนี้น้ำท่วม เย็นแล้ว ป้าแมงก็มาเอาอาหารให้ปลา <laughs> หน้ามันเลย โอเคค่ะบ่อปลา อู้ดูเขาขึ้น โบโบมา อันนี้ก็ตามทุกวัน เพื่อที่จะได้กินอาหารปลา ไอหมาตัวเนี้ยมันชอบกินอาหารปลาท่านผู้ชม โบโบฮะ ไปกินอาหารปลา เดี๋ยวแม่เอาให้ปลาก่อน โบโบยา ดูเขากินอาหารปลา โอ๊ดอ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 ดดู <laughs> เห็นไหม ปลาจาระเม็ดกับปลานิลค่ะ แล้วก็จะมีปลาบึกด้วย ดู นานแล้ว ป้าไม่ได้ทำคลิปให้ชมปลามันตัวใหญ่ค่ะ โอ้จระเม็ด โบโบพอแล้ว ดู <laughs> ดู ปลาตัวใหญ่มากค่ะโลกว่า2 โลนะคะตัวหนึ่ง แล้วก็ปลาบึกนี่ใหญ่มากแล้ว บางวันก็ตีกันเชียงเนี่ย ดู ก็ชีวิตเนาะ วิถีชีวิตแบบบ้านๆของป้าแมงค่ะกับลูกๆโบโบเอาอาหารให้ปลากันลูก เดี๋ยว เข้ามาใกล้แล้วโบโบพอ กินอาหารปลาอยู่นี่แหละ ดู โบพอแล้วลูกพอแล้วโบโบ ดู กินอย่างอร่อยอร่อยเลยไอ้น้องหมา พี่เขาไปเล่น ครีบของปลาจระเม็ดสีดำเหมือน <laughs> ปลาฉลามเลย ดู ว้าวว้าวมาใกล้ๆแล้วมาใกล้ๆแล้วโบ ดูครีบปลา ที่เห็นดำๆนั่นก็ครีบของปลานั่นนะคะท่านผู้ชม ดู ครีบของปลาจาระเม็ดค่ะ ครีบดำๆว้าวมาใกล้เราแล้วโบโบ เห็นไหมคะเขาจะม้วนตัวนะคะ ลักษณะ การกินอาหารของปลาจาระเม็ดนะคะ เขาจะไม่ลอยคลอยอยู่เหมือนกับปลานิลนะคะ เขาจะม้วนตัวนะคะ ม้วนลง อันนี้ป้าแมงก็พาท่านผู้ชมมาให้อาหารปลาโอ้จระเม็ด ดูไอ้ที่อ้าปากรออยู่อย่างนั้นเป็นปลานิลนะคะท่านผู้ชม ปลาจระเม็ดเขาจะม้วนตัวค่ะ โอเคค่ะ ดูมาใกล้ๆนี่มา โบโบพอยังลูกพอยัง โอเคค่ะ ป้าแมงก็ขออนุญาตจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ป้าด้วยค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ